สวัสดีครับผม meengamer วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตของในสัปดาห์นี้กันนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นสัปดาห์ของวันตรุษจีนนะครับใน GTA นะ ก็เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะแจกหน้ากากกับเสื้อให้เลยนะครับ ซึ่งหน้ากากเนี่ยผมบอกเลยว่าเท่มากนะ เป็นหน้ากากมังกรนี่ครับผม โอเค แล้วก็มาดูที่คูณกันบ้างนะครับผม ซึ่งสัปดาห์นี้จะมีคูณ 2 กับคูณ 3 นะ เยอะมากๆเลยนะครับผม ก็อย่างแรกคูณ 2 ก็จะเป็น Auto Shop Job กับ Exotic Export แล้วก็ The Wet Pussy Job นะครับผม ส่วนคูณ 3 ก็จะเป็น Simon Contract Mission กับ Simon Export แล้วก็ซีรีส์ต่างๆหรือว่าใน Rockstar นั่นแหละ ในหมวด Job นั่นแหละนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนร้านขายรถธรรมดานะครับ ในสัปดาห์นี้มีรถ rare ขายเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะรถคันที่ทุกคนจะเห็นต่อไปนี้นั่นก็คือรถสีเหลืองที่อยู่ตรงหน้า นั่นแหละผมก็ลืมชื่อแล้วผม น่าจะชื่อเวอร์รี่มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่ามัน rare มากนะ ใครที่ยังไม่มีแนะนำให้ซื้อเก็บไว้เลยนะครับ ราคาถูกด้วยนะ ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับผม และใน LS Car Meet ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็มาซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็รถที่มาแจกฟรีก็จะเป็นคันนี้นะครับผม กติกาก็จะเป็นแข่งให้ได้ที่ 3 ติดต่อกัน 3 วันนะครับ ก็จะได้คันนี้ไปฟรีๆนั่นเองนะครับผม ส่วนร้านขายรถหรู 2 คันก็จะมีตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ เป็นรถมาใหม่ รถ Ferrari มาใหม่กับผมเรียกว่าเอาผ่าแล้วกันเนาะ <laughs> ก็มีตามนี้นะครับ ใครยังไม่มีก็มาจัดกันได้เหมือนเดิมนะครับผม และยังมีของอื่นๆอีกมากมายที่ลดราคา 30% นะ โดยเฉพาะโรงเก็บรถในสัปดาห์นี้เขาก็เอามาขายนะครับผม รู้สึกว่ามันจะเป็นโรงเก็บรถที่เก็บ 50 คันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมจะลองไปเช็คดูแล้วมันไม่มีแล้วไง คือผมซื้อช่วงลดราคาตอนนั้นไปแล้วนะครับผม และตอนนี้ก็น่าจะลดมั้ง ก็ทุกคนลองไปดูแล้วกันนะครับผม มันเขียนว่าโรงรถอ่ะ ก็น่าจะใช่นะ ผมจำชื่อมันได้อยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของโรงรถ 50 คันไหมนะ ถ้าใช่ก็รีบซื้อเลยนะครับผม มันคุ้มมากเลยนะสำหรับคนที่ชอบสะสมรถนี่ครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับผม โอเค ไปแล้ว